สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับกลุ่มของพวกเรานะครับก็จะมาทำการทดลองนะครับ เรื่องการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic ครับ สวัสดีครับ ผมนายโชคชัยยศสุวรรณเลขที่ สามสิบหก ชั้นม ห้าทับหนึ่งครับ
สวัสดีครับ ผมนายชลพัฒน์ ชาวสุรินทร์ เลขที่สิบเจ็ดครับ
สวัสดีครับ ผมนายละพล ลิยวงศ์ เลขที่สามสิบเจ็ดครับ
สวัสดีครับ ผมนายบุญยวัฒน์แสนวนเลขที่แปดครับ
สวัสดีครับ ผมนายธนรัตน์ ยศจันทร์ เลขที่สิบแปดครับ
โดยจุดประสงค์ของการทดลองนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ เพื่ออธิบายนะครับ การเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic ครับ ส่วนข้อสองนะครับ เพื่ออธิบายคุณสมบัติพิเศษนะครับ ของการเคลื่อนที่ของลูกตุ้มน็อตนะครับผม
วัสดุอุปกรณ์นะครับ หนึ่ง น็อตนะครับ และสอง เชือกครับ สาม ไม้บรรทัดครึ่งวงกลมครับ
เริ่มทำกิจกรรมเลยนะครับ เราจะนำลูกตุ้มน็อตมาแขวนด้วยเส้นเชือก แล้วจับแกว่งให้เป็นมุมเล็กๆ พบว่าลูกตุ้มจะเคลื่อนที่กลับไปกลับมารอบจุดคงที่จุดหนึ่ง การเคลื่อนที่แบบนี้เรียกว่าการเคลื่อนที่แบบ Simple Space หรือ ฮาร์มอนิกอย่างง่ายนะครับ จากการสังเกตพบว่าแต่ละรอบที่ลูกตุ้มแกว่งจะใช้เวลาเท่ากันเสมอ แต่ถ้าทดลองเปลี่ยนความยาวของเส้นเชือก ช่วงเวลาที่ลูกตุ้มใช้เวลาแกว่งตามรอบก็จะเปลี่ยนไปครับ
โดยสรุปผลการทดลองนะครับ
เลยเลย
แสดงให้เห็นว่าการเคลื่อนที่แบบฮาร์มอนิคอย่างง่ายของลูกตุ้มมีคาบการแกว่งที่คงที่สำหรับการตั้งค่าหนึ่งหนึ่ง และความยาวของเชือกมีผลต่อคาบการแกว่ง ในขณะที่การเปลี่ยนแปลงมวลของลูกตุ้มไม่มีผลต่อคาบเมื่อแกว่งในมุมเล็กๆ
แล้วกลุ่มของพวกเรานะครับ ก็ขอจบการทดลองไว้เพียงเท่านี้ครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ ขอบคุณคร
ครัับ
บ
De tesão, eu vou te fuder com amor. Mina linda safadinha, arregaça esse popô. Vai, vai que essa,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  que essa é caô.
Ela cheia de tesão e eu arregaço esse popô.
Vai, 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 que essa, que essa, que essa.